ตัวแรกนะครับท้องกับเจ้าฮิวโก้นะครับได้ห้าเดือนนะครับท้ายสูงนะครับพ่อทอนครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบตัวใหญ่ครับพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นแปดพันครับ
ห้าหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องอู้ราคาครับ ห้าหมื่นแปดงวดตัวบักใหญ่หนึ่งครับท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกลบ ต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกอ้วนตับเลยครับแม่อ่างลึกๆเลยพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันครับ
ต่อไปครับเป็นชุดที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกวัยสี่เดือนน้ำงามเลยนะครับ ชุดที่สามครับพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหกพันครับ
ตัวสุดท้ายครับเป็นชุดที่สี่ครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับวัยหนึ่งปีเก้าเดือนนะพอเนาะ
ครับผม
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ครับประมาณสี่โมงเช้าครับพี่น้องครับอากาศทางจังหวัดอำนาจเจริญกะยังครึ้มอยู่ครับเหมือนฝนจะตกนะครับ พี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวงามๆครับมีแม่ทองนะครับกับแม่ลูกครับสองโคมครับอยู่กับพ่อทอนครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
มือนี้ห้ามพลาดครับพี่น้องครับมีงัวใหญ่ทองพร้อมนะครับตอนหน้าพี่น้องทองได้ห้าเดือนนะครับเปิดราคาลักหาครับพี่น้องแบ่งปันงัวโตใหญ่ๆนะครับ กับงัวแม่ลูกนะครับสองโคมนะครับราคาลักสามกับลักสี่มีแม่สาวราคาลักสองนะครับเป็นสี่ชุดครับมือนี้หกโตเนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ อาจสิบ่มีแดดนะครับมือนี้ครึ้มหลายครึ้มเบิดมือนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งงัวทองก่อนนะครับตัวใหญ่เด้อพี่น้องราคาลักหาเขา หายากครับราคาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิเริ่มจากงัวทองก่อนเด้อพี่น้องนะครับ ตัวแรกนะครับทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับได้ห้าเดือนนะครับท้ายสูงนะครับพ่อทอนครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบตัวใหญ่ครับพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นแปดพันครับ
ห้าหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องอู้ราคาครับ ห้าหมื่นแปดงวดตัวบักใหญ่หนึ่งครับท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกลบลูกที่สองในท้องเนาะพอเนาะ
ครับผม
สดแห้งนะครับตัวใหญ่ครับพี่น้องตอนนี้เป็นทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับมีใบมีหลอดนะครับวันที่ผสมนะครับวันที่ เอาข้างสองครับวันที่สิบสามพฤศจิกายนหกห้าครับกำหนดคลอดยี่สิบสามสิงหาหกหกครับ ได้ ห้าเดือนกว่าๆครับพี่น้องครับเอา นี่ครับหลอดอยู่นี่นะครับ ประกันทองเนาะพอเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นแปดพี่น้อง นะครับตาทายมาหลายเดือนแล้วนะราคานี่นะสิบ่เห็นโดนแล้วพอ <laughs> เอานะครับราคานี่บ่เห็นโดนแล้วครับพี่น้องครับตัวใหญ่ครับแล้วก็ทองพร้อมล่ำโตยาวอันลาดครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสดแห้งหนังหนาดีนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งรายละเอียดนะครับคลิปหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงนะครับ กีบเล็บข้อเท้าปกตินุ่มจากเต่าก็พอสีเต่าเนาะ
ครับมีติงติงหนึ่งอยู่ครับ
มีติงฟังขวาติงหนึ่ง
ครับผม
นะครับเอาทองกับเจ้าฮิวโก้ นะครับนี่พอพันนี่ครับ นี่พี่น้องเอ๋ยห้าเดือนกว่าๆแล้วนะครับสนใจกระโทรมานะครับ นี่ครับวันที่ คลอดเพิ่นก็ยี่สิบสามสิงหานะครับ ขาทุกขาถอนมาทอดประกันให้จักมือพอ
สิบมือครับผม
สิบมือ ส่งปีกับร้อยโลเนาะพอเนาะ
ครับ
ห้าหมื่นแปดยังมีอยู่จริงพี่น้องเอ้ย อุ้ยลำโตยาวอันหลัดนะครับเพศสีดำพ่วงหางดำนะครับ ตัวทองนะพอเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับอยู่ด้านหลังใบเพิ่นเขียนไว้หมอหมอผู้เพิ่นตรวจ ครับนั่นแหละครับ
อ๋อ
ที่เพิ่นอัลตราซาวด์เบิ่ง
นี่ อ๋อครับเอานี่ซื้อหมอ
เพิ่นเขียนไว้เรียบร้อย ครับผม
นะครับ นี่ตัวท้องแล้วอ๋ออยู่นี่ครับพี่น้องอ่ะ ตรวจท้องแล้วนะครับมีเบอร์โทรหมอพร้อม โอ้พี่น้องห้าหมื่นแปด เป็นตะสื่อเก็บไว้เถอะเนาะพอ
<laughs>
ลำโตยาวนังนาดีครับน้ำล่างล่ามไปหอดนุ่มครับพี่น้องนุ่มสีเต่ามิติงฟังขวาติงหนึ่งลูกที่สองในท้องกีบเล็บข้อเท่าปกตินะครับ แดดกำลังออกครับพี่น้องโตใหญ่เลยครับสูงร้อยห้าสิบบวกลบ ตามจริงต้องแปดเก้าหมื่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ขอกง้อปะทอนเอาห้าหมื่นแปดพอ
ครับผมต่อเลยพร้อมครับต่อเลยเอก
พอแล้ว ต่อรองได้อีก <laughs> อ่ะพี่น้องครับราคานี้ครับ
ครับผม
นี่ครับขอบหูดำปึดครับจมูกสีดำครับทองห้าเดือนนะครับ ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้อง นะครับหนังนาดีลำโตยาวดีครับแล้วก็ความสูงกับร้อยห้าสิบบวกลบ ลูกที่สองในทองนะครับ เป็นชุดแรกนะครับอ่ะเบิ่งหลังหัวจักหน่อยนะครับโค่นหางเป๋ใหญ่เพศสีดำนะครับพ่วงหางดำ ง่วงกับค่อนข้างจะอ้วนนะครับ นี่พี่น้อง นะครับนุ่มตีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งนะครับ ผมว่าแต่ตะทายมานี่ครับผมเห็นดนได้พี่น้องง่อยใหญ่ๆสีราคาซ้ำนี่ บ่เห็นดนละพอเอ้ย เอามาอยู่ขอกพอท่อน ห้าหมื่นแปดพี่น้อง
ที่เก่าก็มีแต่เราหกเราเจ็ดคนแหละแต่วันผมเปิดปานนั้น
ครับ แมนต้อง บ่รักเจ็ดกับรักแปดพอ
แม่นครับคันงัวรุ่นนี้
มันว่ารุ่นนี้แล้วก็ท้องพร้อม
มันสดแห้ง
แมนครับพอเอาพอแบ่งปันนะพอเนาะห้าหมื่นแปดเนาะ
แบ่งปันให้ครับ
เอาสนใจโทรมาหาพอท่อนเด้อพี่น้องตัวนี้ ผมว่าน่าสนใจครับง้อใหญ่ๆจังสี่สดๆแล้วก็ท้องจังสี่นะครับพี่จ้ากะ น่าสิบ่เห็นดนแล้ว <laughs> อ่ะนะครับปะต่อไปไปเบิงแม่ลูกราคาบ่บอกครับพ่อท่อนครับ
ครับผม
ต่อไปครับพี่น้องครับ เป็นชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกอ้วนตับเลยครับแม่อ่างลึกๆเลยพ่อท่อนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันครับ
สามหมื่นสามพันครับราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกตัวแม่
ครับ
ลูกไว้จากเดือนครับพ่อครับ
ลูกสองเดือนกว่านี่แหละครับ
สองเดือนกว่านะครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับผม ร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ
ร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นงัวไทยกลางนะครับพี่น้อง
ครับ เป็น
อ่างท้องดีแห้งอ่างลึกแห้งครับ
ครับผมเป็นงัวอ่างลึก
เพิ่นแนมไปทั้งหมากัดกันใช่ไหม <laughs> ลูกไว้สองเดือนกว่าครับแม่เพิ่นยังมันผสมนะพอเนาะ
ย่างครับย่าง
นะครับ งัวลูกได้ยืนอยู่ครับพ่อ
งัวลูกสามยืนครับผม
ลูกที่สามยืน นะครับสองตัวนี่ครับแม่ลูกโคมนี่สามหมื่นสามครับพี่น้องครับประกันค่าทุกค่าทอนสิบมือส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลครับพี่น้อง ลูกตันนี่จูรูเลยนะครับ
จะรู้เลยลูก
แม่เพิ่นน้ำนมดีนะครับนี่ลูกตันตันพี่น้อง นะครับจมูกดำตันจูรูเลยพ่วงหางดำ แม่เพิ่นครับเป็นงัวไทยกลางเอาเบิ่งหน้าตาลูกมาปากใหญ่ๆไปกินเก่งจมูกสีดำบ่สีบ่แหวงนะครับเขามีซ้ำนี่ล่ะงัวลูกที่สามนะครับขวัญจับอยู่หมองนั่งทับบางท่านว่าขวัญคืออีหยังครับพี่น้องขวัญก็คือจอมนะครับตรงหลังมันเด้อพี่น้อง นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าถ้าเกิด มันมีตรงกลางกลางหลังแต่เกิดมันจับไปหลังไปท้ายมันบ่มันบ่คุ้น แต่มันจับอยู่แถวหมองนางทับนี่มันสิคุ้นเขาว่านี่คือจอมเด้อมันคือขวัญนี่แถวนี่หมองนางทับนะครับมันย่ามเขาขึ้นงัวขี่งัวขี่ควายเขานั่งแถวนี้เนาะพอเนาะ
เห็นว่า ครับผม
นี่แหละให้มันจับอยู่แถวนี้ ถ้ามันจับจากกลางไปหลังมันสิบ่คุ้นบ่คุ้นเพิ่นว่านะครับให้มันจับอยู่มันหมองนางทับมันสิดีนะครับอ่ะ ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าครับพี่น้อง แต่ซุมือนี่ก็แล้วแต่พี่น้องที่พิจารณาเอานะครับบางคนก็บ่ถือ
ครับผม
นะครับคูณเบิดนั่นละอยู่ที่ปากเฮา คันว่าคูณก็คูณ คันว่าบ่คูณก็บ่คูณแล้วพอ
ครับผม
สามหมื่นสาม ประกันค่าโทค่าท้อนนะพอเนาะ
ครับผม
อ่างทองแม่เพิ่นดีแห้งครับ ลูกนี่ผู้อ้วนตับพี่น้องเบิ่งได้พุ่นลูกสาวนะครับเพศสีดำพ่วงหางดำนมสีเต่าครับแม่เพิ่นเนาะ เพิ่นท้องว่างหรือสมแล้วพอ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเอา
ครับผม
นี่ครับจับได้บายได้ง่วก็ได้เป็นชุดที่สอง เป็นตะเลียงอยู่ นะครับสำหรับคนงบหน่อย
ครับ
อยากได้งัวสองตัวแม่ลูกไป นะครับสามหมื่นสามพัน ต่อรองได้นะครับ นี่ลูกเพิ่นตันจูรูเลย ลูกเนาะ หูทั้งแม่หูทั้งลูก ลูกเพิ่นอ้วน น้ำ <laughs> นมแม่เพิ่นดี นี่ครับ เนื้อหนัง กีบเล็บข้อเท้าปกติครับเบิ่งให้หลายเลย หูมันเต่าแม่เพิ่นก็ได้ นี่ครับนี่ก็ควันที่จับอยู่แถวนี้พอเนาะหมองนางทับนี่เห็นบ่จอมเพิ่นนั่นแหละ
ครับ จอม
ถ้ามันจับไปข้างหลังผุนมันสิบ่คุ้นอันนี้ก็อยากเล่นน้ำเท่านี้ สองเดือนกว่าบ่พอนี่
ครับผม
โอ้ มีเขาบ่เนาะคือเป็นตะลุนเถอะละพอ คือแปรเลียดแปดแท้
แต่แม่ก็ยังอึด
แม่ก็อึด <laughs> อ่ะโคมที่สองในชุดที่สองครับสามหมื่นสามพันนะครับ ต่อรองได้นะครับเอา ต่อไปเบิ้งชุดต่อไปครับ ต่อไปครับเป็นชุดที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกวัยสี่เดือนน้ำงามเลยนะครับ ชุดที่สามครับพ่อท่อนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหกพันครับผม
สี่หมื่นหกครับพี่น้องสี่หมื่นหกนะครับราคาห้องต่อรองได้นะครับแม่สูงได้พอครับ
ครับ สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับลูกวัยสี่เดือนนะครับพี่น้องครับนี่โคมนี่ นะครับเป็นตัวเลือกนะครับเป็นชุดที่สามนะครับสี่หมื่นหกนะครับต่อรองได้แม่สูงร้อยสี่สิบนะครับ งัวลูกได้แล้วครับพ่อครับ
พวกลูกสองยืนครับผม
ลูกที่สองยืนแม่เพิ่นผสมแล้วบ่ครับ
ย่างครับย่าง
ย่างเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นจมูกสีดำบ่สีบ่แหวงครับปลายเขาแต่งให้แล้วครับใบหูบ่สีบ่แหวงนะครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติ นะครับลูกนี่ อ้วนอยู่เด้อพี่น้องยังกินนมแม่อยู่นะพอเนาะ
ครับเป็นลูกพริกแดงด้วยครับใบหลอดมันหายครับผม
เป็นลูกพริกแดง อืมนี่ครับ เป็นลูกสาวพริกแดงนะครับใบหลอดมมี่นะครับแต่ว่าเนื้อหนังโครงสร้างงามขวัญจับอยู่หมองนางทับครับจอมเพิ่นนะครับตามโตยาวดี ลำโตยาวอัดหลาดเลยลูกสาวสี่หมื่นหก นะครับถือตัวละสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ลูกกับแม่ผมว่าราคาใกล้เคียงกันละตอนนี้
<laughs>
พ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ เพศดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนมสีเต่า ยังกินนมอยู่นะครับ อ่ะฟังฟังนี่ นี่ครับ สูงหน่อยสี่สิบ
ครับผม
เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องครับ อ่ะตอนนี้ก็ราคางัวก็กำลังขึ้นเด้อพี่น้อง <laughs> สังเกตจาก ในตลาดนัดเนาะคือขืนเนาะพอเนาะ
ครับผม
คือขืนในหอยก็โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าวนี่ครับลูกสาวเพิ่น น่านกวนน้องแล้วบัดนี้ หนังนาดีนะครับลูกสาววัยสี่เดือนครับ นี่ครับ ยังกินนมแม่อยู่เนาะพอเนาะ
ยังกินอยู่ครับ
โอ้พี่น้องลูกตันจูรูเลยกินนมแม่คักไรอ่ะ สนใจโทรมาครับสี่หมื่นหกพันครับประกันค่าถกค่าถอนครับส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลทุกโตเลยพี่น้องกับปอทอนนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบ นะครับ ลูกสองยืนนะครับแม่ยังท้องว่าง นี่คือลูกเพิ่นงามเด้อโคมนี่ นะครับลูกเพิ่นอ้วนแล้วก็ ปูนตัวใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ดี ไปสะสี่เดือน
ครับผม
นี่ครับเบิ่งไกลๆลำโตยาวอันหลัดเลย นี่ครับ อ่ะเบิ่งหลายๆนะครับสูตรที่สามครับสูตรที่สาม อ่ะต่อไปนะครับไปเบิ่งแม่สาวชุดที่สี่ครับพ่อทอนครับ
ครับผม
ตัวสุดท้ายครับเป็นชุดที่สี่ครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับวัยหนึ่งปีเก้าเดือนนะพอเนาะ
ครับผม
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันครับ
นะครับสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องราคาหลักสองครับ ตัวใหญ่ๆครับสูงอะไรครับพ่อครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับวัยหนึ่งปีเก้าเดือนครับพี่น้องเพิ่นผสมหรือบ่ครับพ่อครับ
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับผม
อ่ะนะครับยังท้องว่าง ไว้ไก่ผสมครับพี่น้อง นะครับอ่ะเบื้องหน้าตาเพิ่นครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำงัวจับได้ใบได้ครับนิสัยดีเด้อพี่น้อง กีบเล็บกว่าเท่าปกติครับ ตัวใหญ่ๆสี่สองหมื่นเก้า นะครับเจ้าของเก่าก็เลี้ยงมากกว่าสิใหญ่กว่าสิออก ตั้งท้องเก้าเดือนกว่าเลี้ยงมาอีกปีเก้าเดือนบ่พอ
ครับผม
ได้เงินสองหมื่นกว่าบาทพอ
<laughs> ใช้เวลาเติบ
<laughs> โอ้ยนอพี่น้องเอ๋ยบางเนี่ยเป็นตะเลี้ยงบ่กว่าสิใหญ่มาซ้ำนี่ได้พอ ขวัญจับอยู่หมองนั่งทับครับนี่เป็นแต่คำคูณครับพี่น้องโตใหญ่ๆเลย ตั้งท้องเก้าเดือนกว่า เลี้ยงมาอีกปีเก้าเดือน <laughs> อ่าเพศสีดำพ่วงหางดำนะครับ กินหญ้าเบิดจักล้อแล้ว
หยาไว้รอนึงเดียวนี่
<laughs> อ่ะเบิ่งฟังนี่ หูครับจับได้ใบได้พี่น้อง
โอ้ครับโอ้
สองหมื่นเก้าเนาะพอเนาะ
ครับผม
ค่าโทรค่าทอนประกันให้สิบมือครับส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่า
ครับ
อ่ะผู้ใดห้างงัวสาวนะครับผู้ใดห้างงัวสาว นมกะสีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับ
เดียกมากัดเพิ่นบ่อน <laughs> หนึ่งวัน อ่ะ
ยังวันจับ
สนใจโทรมาหาบอทอนหน่อยครับเป็นชุดที่สี่ครับ แม่สาวโตใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบบวกลบ นะครับไว้หนึ่งปีเก้าเดือนนะครับ กะไว้ไก่ผสมมาแล้วครับไปคือไปกับสังเกตอาการเอา ขึ้นแล้วก็สมเลยพี่น้อง นะครับถ้ามันทองแล้วก็เป็นงวดลักสามลักสี่ผลละพ่อบัดนี้เอา นะครับกีบแล้วก็เท่าปกติครับเป็นชุดที่สี่ครับสนใจตัวใดโทรหาพ่อทอดครับมือนี้นะครับเพิ่นอยากไปกินหญ้ากับหมูแล้วบ่ มีแม่ลูกสองโคมครับแม่ทองหนึ่งตัวแล้วก็แม่สาว นี่ครับพร้อมผสมอีกหนึ่งตัวครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ บ่มีแดดเนาะพอเนาะ
บ่มีแดดครับผม
อาจสิมืดเด้อพี่น้องนะครับบ่มีแดดอีหลีทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ยืนถ่าแดดกันหลายเติบอยู่ดอก อ่ะ ไอ ดี ไลน์เด้อพี่จ้าขึ้นให้ครับ บ่สะดวกโทรกับมาทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ